สวิตเซอร์แลนด์เดี๋ยวสิ
แจกน้ำอีกแล้วนะคะ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีจากพี่แดงสวิตเซอร์แลนด์
แม่รับการถามก่อน
เปิดอะไรจ้ะลูกนี้ทางนี้
ป้าถามก่อนนะครับ
จากพี่แดงสวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้เรามีน้ำแจกนะคะ น้ำเปล่าอยู่นี่ลูก เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เขาเอานั่นซับหนูเอาลงเอาลงให้แม่เลยลงข้างล่างลูก เอาลงข้างล่างเออ
มาเร็วมาเข้าแถวแจกเลยเด็กน้อยเรียกมา
เอาแดนเซอร์แดนเซอร์ มีผู้ใหญ่ใจดีแจกเครื่องดื่มค่ะ คนละอันละอันนะคะ คนละอันเลยลูก เอาคนละสองคนละสองลูกคนละสองคนละสอง จากพี่แดงสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ขอบคุณพี่แดงจากสวิตเซอร์แลนด์ด้วย
ขอบคุณพี่แดงจากสวิตเซอร์แลนด์ด้วย อืม ไม่ได้น้ำเปล่าแม่ไม่ได้แจกลูก มาเร็วๆทุกแผนกเลยนะคะ ทุกแผนกเลยค่ะ ขอบคุณพี่แดงสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะคะ นี่ค่ะขอบคุณทางกล้องละค่ะ คนละสองนะคะ อย่าเอาไปเกินนะคะ เดี๋ยวจะไม่ครบกันเด้ออีหลา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่แดงด้วยนะคะ
เขาเก็บ ถ้ากันเขาบนมวนก็บาดเทยเดี๋ยวนะ
พี่แดงนะคะ
มารับเครื่องดื่มด้วยครับทุกแผนกเลย
ไอ้ห้ามาบอกตะแกตะเลิกอีหยังมันออกคลิปรู้จักว่า
พี่แดงสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขอบคุณพี่แดงด้วย
ถ้าขยะ
แดนเซอร์หมอลำ
เนี่ยแล้วเขาก็ว่าจะของเป็นกระเทย
แน่แน่แน่
โชเฟอร์รถบัส โชเฟอร์รถหกล้อมารับ ถ้าใครคล่อมตำแหน่งไม่ต้องมา เอาแค่นั้นก็พอเที่ยวเดียว
โชเฟอร์มาก
ไม่ได้ยินหรือเปล่าวะ
มา
เออเออเออ เออ
เออ
เดี๋ยว สิ้นเดือนป๋าจะแจกซองผ้าป่าคนละใบนะ เออ ลาใช่ไหม คนอันเดียวอันเดียวโชเฟอร์ไปอันเดียว อย่ามาลบมาก
โชเฟอร์ได้อันเดียว
เออโอ้ย เออเอาไปสี่ คนโดนเอานั้นไป ทีมงานประดับอาจารย์นักดนตรีส่งตัวแทนมารับหน่อยครับเร็วๆ อาจารย์นักดนตรีมาเอาเร็วๆเร็วๆยังไม่หมดหรอกเดี๋ยวมันมีอยู่
เอาน้ำแข็งแก้วหนึ่ง อย่าอย่าอย่ามาซูนของแม่นะ
มา
ซูนกล้องนะ
ทีมงานประดับไปไหน อาจารย์ใจมาก มัดใส่ถุงไปเลยไหม มึงจะเอาไม่ยังคน นี่นี่ เอาไปเลย ห้าคน
กำลังเช็คถุงอยู่เนาะถุงมันได้แกะ
ไปหนีหนีไม่ต้องมามองอ่า ทีมงานประดับอยู่ไหนทีมงานประดับ เอาไปเลยนะท่านสปอนเซอร์
อยู่ในโฟมอ่ะอยู่ในโฟมเลย
มามาแดนเซอร์เอา อย่าเอาไปเยอะเอาพอที่ตำแหน่งที่เขาให้นะครับ เดี๋ยวโลภมากเพื่อนไม่มีกิน เอานี่เอาไป ขอบคุณพี่แดงสวิต เลย ข้างล่างครับ
ขอบคุณพี่แดงสวิตเด้อค่ะ นี่เด้อ นี่เด้อ
ไปก่อน สิบห้าได้ยังอาจารย์ครบยัง วันนั้นครบเราเท่านั้นเอาไปอีกเจ้านับเส้นไหนเลย นับมารับเดียว ใครยังมารับเครื่องดื่มมารับเครื่องดื่มด้วยนะครับ
แม่ครัว
ทีมงานประดับมารับแล้วทีมงานคอนวอยรับแล้ว แอล อี ดี รับแล้วเหลือแดนเซอร์หมอลำ
ขอบคุณนะคะ
เอาแม่ครัวก็มากินก็เป็น
โอ้ยแม่เขาว่าได้ไปซื้อยำแรงมันปิดเบิดล่ะ
อุ้ย
เออไม่ใช่แมว
เขาบ่ทันตลาดมันเลยบ่ได้กินจ้า
ด่วนเลยครับด่วนเลยก่อนจะหมดก่อน ขอบคุณพี่แดงสวิตนะครับ
ขอบคุณนะคะ
อาจารย์เอาไปอันเดียวเพราะว่าเข้าไปแล้วส่วน ไม่เป็นไรเอาไปเลย คนละสอง ของเราอ่ะ เดี๋ยวต้นกำลังเดี๋ยวหมอลำรอบดึก ไปเร็ว แค่นั้นแหละ เอาของ ครับมารับเลยครับ ด่วนเลยครับหมดแล้วหมดเลยด่วนแล้วด่วนเลย ไปไปไปไหนก็ไปอย่ามาพูดมาก เขาไปแจกแล้ว
แจกอยู่ใส่ เอาไปแล้ว เอาไปแล้ว เอาละจอแม่แต่อันโซเฟอร์ยังได้นะมึงมีกันอยู่ว่าได้อีก
ไปหนีหนีอย่ามาพูดมาก
ไว้บอกค่อยๆบางอย่างจีซี
นั่น
เดี๋ยวจีจะเป็นไหลที่สูง เดี๋ยวจีจะเป็นไหลมันที่สูง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ โคตรโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพะนะ เอามาโลดเถาะเอามาโลดเถาะ สวัสดีค่ะ